สี่ราศีดวงมาฟ้าเปิดการงานก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีการงานก็ดีขึ้นทันตาได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมการงานดวงชะตาดีขึ้นทันทีชาวราศีเมษมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยความสามารถและน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแนะนำให้คุณไปทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเสริมดวงการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากการทำงานหรือการทำธุรกิจหากที่ผ่านมามีปัญหาก็จะดีขึ้นในช่วงนี้ความรักคนมีคู่มีเกณฑ์วางแผนร่วมมือทำอะไรบางอย่างกับคนรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแต่ยังอยู่ในช่วงระยะเวลาการทำความรู้จักกันเท่านั้น ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมการงานดวงมาฟ้าเปิดเหมือนกับชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเริ่มดีมากขึ้นดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีการงานเริ่มมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางสิ่งที่คิดว่ายากเกินความสามารถก็จะมีโอกาสสำเร็จได้ในช่วงนี้การเงินควรระวังและวางแผนเรื่องการเงินเอาไว้ให้ดีเพราะช่วงนี้จะมีกระแสเงินสดไหลออกจากกระเป๋าอย่างต่อเนื่องความรักคนมีคู่ช่วงนี้ควรระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้ดีเพราะเรื่องเล็กน้อยอาจทำให้คุณและคนรักทะเลาะกันได้คนโสดดวงความรักยังไม่โดดเด่น ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมการงานถือว่าเปิดงานมาด้วยความดวงดีเลยก็ว่าได้เพราะดวงชะตาชาวราศีกุมค่อนข้างราบรื่นแถมเป็นไปได้สวยอีกด้วยเพราะมีผู้ใหญ่ในองค์กรหรือผู้บังคับบัญชาคอยให้ความช่วยเหลืออยู่การเงินช่วงนี้รายได้สะพัดเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องแนะนำให้คุณไปทำบุญถวายน้ำเพื่อเสริมดวงความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยากที่จะทำลายแม้จะมีความพยายามเข้ามาแทรกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้คนโสดขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเพราะกำลังมีคนดีเข้ามาในชีวิต ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนการงานชาวราศีมีนเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลยเพราะดวงชะตากำลังต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงเช่นการได้รับผิดชอบงานใหม่การโยกย้ายที่ทำงานการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้พบเจอกับสังคมการทำงานใหม่ๆเป็นต้นการเงินช่วงนี้คุณจะครองเงินสดเอาไว้ไม่อยู่พอมีเงินเข้ามาปุ๊บไม่นานก็มีเรื่องให้จ่ายออกไปทันทีความรักคนมีคู่บางทีก็มีเรื่องทะเลาะกันเพราะอารมณ์เป็นเหตุคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบวูบวาบมาเดี๋ยวเดียวแล้วก็ไป หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ